ครับสวัสดีครับวันนี้จะพามา ดูรถลูกค้านะครับ เป็นงานอัพสเต็ปเพิ่มเติมนะครับ คันนี้เดิมที่ลูกค้ามีช่วงล่างมาเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีชุดสีมาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูว่าลูกค้าได้ มาจัดอะไรเพิ่มเติมจากทางร้านนะครับ ก็หนึ่งเลยหลักๆเลยคือโครงนะครับ ที่ได้ซื้อขาดจากทางร้านนะครับ เป็นโครงที่ย้ายองศาคอปรับคอนะครับ คอตัวนี้เป็นของ รถสูตรนะครับ ไม่ใช่ของรถสูตรนะ เอาไว้ใส่สำหรับ แกนคอรถสูตรนะครับ แผงคอแกนคอไม่ต้องแปลงนะครับ ก็ใช้เป็นแกนของ รุ่นนี้หรือว่าเนี่ยในรูปนะครับในคลิปนี้เป็นของโช้ครุ่นนี้ หรือเป็นของสูตร 85 ได้ทุกรุ่นนะครับ ลูกปืนคอใช้ของ KWX 140 150 ได้ร่วมกันนะครับ ก็มีเครื่องยนต์นะครับ เดิมที่ลูกค้าจะเป็นเดิมๆมานะครับ ก็ได้อัพเป็นสเต็ป66ชัก5นะครับ สตาร์ทมือนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นไดแต่งของ Forza นะครับ ของ SKS นะครับ เอาอยู่แน่นอนนะครับ ฝาคลัตช์ M นะครับ แล้วก็ เป็น 2 วาล์วอยู่นะครับคันนี้งานก็ยิงทรายให้เรียบร้อยนะครับ พวก รายละเอียดน็อตนะก็จะยิง เอ้ย ขอโทษนะครับ รายละเอียดน็อตก็จะเปลี่ยนให้ทุกจุดทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นแบบนี้ไปเลยนะครับ ทั้งคันนะครับ อันนี้คือมาเพิ่มเติมที่ผมนะครับ คอยก็จะอยู่ในสเต็ปเครื่องนะครับ เปลี่ยนไปให้ด้วยแบบนี้นะครับ ชุดฝาครอบวาล์วแต่งไปแบบนี้สวยๆนะครับ คาบูเป็นคาบูเอ็นโปลูกชักโตนะครับ ลูกชัก 31 มิลนะครับ ท่อกรองเป็นของพี่หนึ่งในตำนานนะครับ อันนี้คือผมจะถ่ายที่มาเพิ่มเติมจากทางผมนะครับ แล้วก็จะมีท่อสูตรของ ช่างแบงค์นครสวรรค์นะครับ เป็นไส้ตะแกรงนะครับ เสียงนุ่มนะครับ แล้วก็มีพักเท้านะครับ งานของพี่หนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นแบบย้ายเครื่องนะครับ อันนี้จะย้ายเยอะพอสมควรนะครับ จะเห็นได้ว่าจะไม่มีรู ขาตั้งเดิมนะครับ ขาตั้งคู่นะครับ จะหายไปละ เพราะว่าจะเอาบูทมาใส่แทนกัน บูทพักเท้ามาใส่แทนกัน โช้คหน้าก็ลูกค้าก็มีมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ชุดล้อเนี่ยช่วงล่างเนี่ยคือลูกค้ามีมาอยู่แล้ว ก็มาอัพ หลักๆก็เครื่องนะครับ แล้วก็โครง ประมาณนี้ครับ แล้วก็พวกสายไฟ ผมก็เดินให้ใหม่นะครับ เก็บงานสายไฟให้ใหม่ service ง่ายนะครับ มีปลั๊กแยกหมดเลยนะครับ ปลั๊กของสตาร์ทมือปลั๊กของ off run ปิดเปิด แล้วก็ไฟหน้านะครับ เวลา service ก็ถอดได้ง่ายนะครับ พวกยึดหน้ากากก็ จะทำหูยึด ไม่ได้ใช้สายรัดนะครับ จะเป็นหูยึด มีน็อต ยึดทั้งหน้ากากหลังและหน้ากากหน้าแบบนี้นะครับ ปิดแต่ลูกค้าติดตั้งมาเองอยู่แล้วนะครับ ผมมาปรับองศาให้ใหม่ ทั้งคันก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้ ด้านในก็ แปลงท้ายให้ด้วยนะครับ แปลงท้ายยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้แปลงท้ายให้ยึดน็อตได้นะครับ อันนี้ใช้เป็นเหล็ก 6 มิลนะครับตามเกลียว อันนี้ไล่เป็น E 20นะครับ เขียนให้ลูกค้าไว้นะครับ กันลืมนะครับ เป็นข้างในก็ไม่มีอะไรมากครับ มีกรองอากาศแล้วก็ ช่องใส่ของนะครับ พอมีว่างบ้างนะครับ แล้วก็ไฟท้ายลูกค้ามีมาผมทำการติดตั้งให้นะครับ แบบนี้นะครับอย่าลองเปิดนะครับ เพราะว่าใช้งานไม่ได้จริง เปิดติดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับ ลูกค้าไปขี่กลางคืนนะครับ แต่ก็ จะไม่ค่อยแนะนำให้ทุกคนที่แต่งรถประเภทนี้เอาไปวิ่งใช้ตามท้องถนนแบบ 100%นะครับ อาจจะวิ่งตามหมู่บ้านอะไรเงี้ยได้นะครับ เพราะมันยังผิดกฎหมายอยู่นะครับ ก็รายละเอียดประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับ อันนี้ผมล้างไว้นะครับ เครื่องอาจจะเย็นอยู่ แป๊บนึงนะครับ มากดสตาร์ทให้แป๊บนึงคนนึง เดี๋ยวให้น้องกดสตาร์ทให้ ผมจะลองเดินคันเร่งหน่อย เพราะว่าเพิ่งล้างนะครับ เครื่องเย็นอยู่ กดตอนนั้นเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ พอดีเครื่องมันเย็นอยู่นะครับ ไฟหน้า ใช้งานกลางคืนได้ครับ คันนี้เป็น ติดตั้งเป็นกล่องเวฟเอสนะครับ เวฟเอสตัดรอบนะครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลดู ก็ประมาณนี้นะครับ สเต็ป66ชัก5นะครับ สตาร์ทมือเหนียวเหนียวครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย ก็ ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็ ทำการส่งมอบให้ลูกค้า ครับ ยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ